ชุดช่วงล่างต่างๆเนี่ยการเข้าโค้งถนนเส้นที่เราวิ่งนะครับโค้งซ้ายโค้งขวานะครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนดู
Feeling เนี่ยมันแตกต่างจากตัว premium luxury ยังไงบ้างนะครับ
อืมอืม
คือเมื่อกี้เราคุยกับทางวิศวกรมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวโครงสร้างเนี่ยด้วยความที่เป็นหลังคากระจกนะครับ เอส ยู วี ขับหน้าเนี่ยปกติเราจะเจอปัญหานะครับ ในกรณีที่เราขับเร่งความเร็วเร็วๆเนี่ย
นี่ครับดูโยกนี่ดูโยกโยกซ้ายโยกขวา
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
เอาครับ เรามาถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับในคลิปนี้ที่เราจะมาลองทดสอบกันนั่นคือเจ้าตัว GR Sport นะครับของตัว Corolla Cross จะรู้สึกยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าขับแล้วดีขึ้นกว่าเดิมไหม จะมีอะไรจุดที่แตกต่างจากในตัว GR Sport รุ่นเดิม และใครที่ใช้ GR Sport รุ่นเดิม จะมีความรู้สึกยังไงว่าแบบโหตัวใหม่มันดูน่าสนใจขนาดนี้ เอาล่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปชมกันครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
เอาล่ะเราตอนนี้เรากำลังขับขี่อยู่ในตัวแบบ New Corolla Cross GR Sport นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่เราได้ลองขับในตัวของ Premium Luxury นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่สินนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้คุยกับพี่สินอีกเหมือนกันนะครับ ว่าขับ จี อาร์ แล้วพี่สินรู้สึกยังไง ต้องบอกว่าในตัวของ GR Sport เนี่ยพอสัมผัสครั้งแรกนะครับ พอมาขับแบบนี้จากเมื่อกี้นี้ที่เราในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ลองขับในตัวของตัว Premium Luxury บอกเลยครับว่าตัวรถเองเนี่ยนะครับ มันมีความสั่นสะเทือนขึ้นมา มันมีความ firm มากขึ้นนั่นเองครับ ตัวรถเนี่ยจะมีความแบบหนึบขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในตัวของช่วงล่างคันนี้นะครับ ยกมาจาก จี อาร์ ในรุ่นก่อนก็จริง แต่ถ้าถามว่าในตัว Premium Luxury คันนี้นะครับ จุดเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือในเรื่องของโช้คสปริงที่มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ตัวสปริงเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง สาม รุ่นย่อยหรือ สี่ รุ่นย่อยนะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ เอาล่ะ คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับว่าหลังจากที่เราได้ลองเกริ่นให้ทุกคนได้รู้แบบนี้แล้วเนี่ย ถึงแม้คันนี้เนี่ยนะครับจะใช้ชุดช่วงล่างเดิมมาจากในตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จุดที่มันเปลี่ยนแปลงและทำให้รถมีการขับเคลื่อนที่ดีขึ้นนะครับ มันก็มาจากในเรื่องของตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ ที่มีความแข็งแรงมากขึ้น ด้วยเรื่องของที่ข้างบนที่เราเห็นเนี่ยเป็นกระจก เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นกระจกแบบนี้มันจะแข็งแรงได้ไง มันดูน่าจะน่ากลัวนะ แน่นอนครับ อย่างที่เคยเรารีวิวหรือพรีวิวให้ทุกคนได้ดูแล้วว่า ด้านบนของเราตรงนี้เนี่ยยกจากญี่ปุ่นมา ประเทศญี่ปุ่นมีเรื่องของหลังคาแบบ panoramic glass roof แบบนี้นะครับ แล้วยกมาแน่นอนจุดยึดต่างๆ จุด spot ของตัวรถต่างๆ ถี่ขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วตัวรถก็มีการที่จะต้องบอกว่าให้ตัวได้น้อยลง เพราะว่าความแข็งแรงของโครงสร้างที่มากขึ้น นั่นคือ point หนึ่งและอีกหนึ่งจุดที่มันเกิดการขับเคลื่อนที่ดีขึ้น นั่นคือเรื่องของล้อ ในคลิปที่แล้วทุกคนคงรู้แล้วนะครับว่าล้อ สิบแปด นิ้วที่ให้มาลายใหม่อันนี้เนี่ยโครงสร้างของตัวล้อเนี่ยนะครับมันมีความ ที่ต้องบอกว่าแข็งแรง น็อตไอ้ห้ารูที่ทุกคนเห็นเนี่ยห้ารูร้อยสิบสี่เนี่ยของตัวล้อล้อน็อตเนี่ยนะครับมันมีโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้น เวลาที่ล้อวิ่งไปถึงแม้หน้ากว้าง สองสองห้า หน้ากว้างของล้อแม็กนะครับไซส์เจ็ดนิ้วนะครับมันจะเหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ความแข็งแรงของเขาที่เขาถูกออกแบบถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ดีขึ้นและมันเลยทำให้รถคันนี้เนี่ยนะครับวิ่งได้ดีขึ้นช่วงล่างดีขึ้นกว่าในรุ่นก่อนหน้าแน่นอนมันอาจจะไม่ใช่อยู่ในสามารถบอกได้เป็นนัยยะสำคัญว่าดีขนาดไหนแต่มันดีแน่ๆครับมันต้องดีแน่ๆเพราะว่าฟีลลิ่งที่เราได้ลองขับขี่ให้เพื่อนๆได้ลองนะครับเนี่ย ชุดช่วงล่างต่างๆเนี่ยการเข้าโค้งถนนเส้นที่เราวิ่งนะครับโค้งซ้ายโค้งขวานะครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนะครับมาดู feeling กันว่าเป็นยังไงนะครับดูดิเข้าโค้งขวานะครับโยกตัวจะได้ยินเสียงของข้างหลังเทตัวรถจะมีการ roll ด้านบนน้อยนะครับแต่แน่นอนสไตล์ในความเป็น GR Sport เนี่ยมันอยู่ที่ไอ้นี่อยู่แล้วความเป็น GR Sport รถมันถูก setting มาให้มีความขับขี่ที่สนุกขึ้นใครอยากได้รถที่ขับขี่สนุกขึ้นแน่นอน GR Sport ก็จะเป็นตัวคำตอบให้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับพี่สินด้วยและไปลองนั่งหลังดูด้วยว่านั่งหลังแล้วเนี่ยกับคันนี้ถ้าเทียบกับในตัว Premium Luxury ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปทุกคนลองดูกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพาขับขี่คราวนี้ในเรื่องของกำลังล่ะกำลังต้องบอกแบบนี้ว่ากำลังเหมือนเดิมนะครับแรงม้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ได้มีนัยยะของเรื่องของอ่าแรงม้าที่เปลี่ยนไปแต่มีการปรับจูน การปรับจูนนี้ไม่ได้ปรับจูนแรงม้าเพิ่มขึ้นแต่ปรับจูนให้เครื่องกับมอเตอร์ทำงานได้ดีแรงบิดตอบสนองได้ดีนะครับมันสามารถจะช่วยได้คอยแยกนะครับที่อยู่แต่ละหัวเทียนมีการจุดระเบิดที่ดีขึ้นหัวเทียนจุดระเบิดดีขึ้น ตัวลูกสูบจะกระแทกการจุดระเบิดมันไม่ต้องใช้ระยะประชิดแล้วมันห่างมันก็สามารถทำได้นี่แหละคือจุดที่เราเห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่มากขึ้นนะครับสำหรับในการ ขับเคลื่อนรถคันนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยที่อธิบายมาเนี่ยเป็นตั้งแต่ในตัว Premium Luxury เหมือนกันเป็นแทบทุกรุ่นที่ออกมาใหม่ปรับจูนเหมือนกันนะครับแค่นั้นเองนะการเข้าโค้งนะครับเห็นไหมการตอบสนองของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองเนียนดีใช้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าโค้งโยกไป นี่ครับ เร่งเครื่องครับออกตัว ดู นี่ครับ หลังคา นี่ครับ เป็นซันรูฟเปิดได้ด้วยอ่า ทุกอย่างดูดีนะครับ มากขึ้น โอเค ความเร็วนะครับ เวลาเราวิ่งมา เรื่องเก็บเสียงพี่เอ๋ว่าดีนะ ไม่ได้โฉงฉาง ไม่ได้ดังมากมายนะครับ ทำงานได้ดีเข้าโค้งซ้าย เนี่ย เนี่ย ชอบนะ พี่เอ๋มีความรู้สึกว่า เออ feeling แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ตัวรถนะครับ การขับขี่ต้องบอกแบบนี้ว่า เออ มันมีการให้ตัวดีนะครับ มันไม่ย้วยนะครับ แต่ก็อีกแหละว่าใครชอบแบบไหน firm firm ไหมนะครับ ถ้า firm firm ก็นี่แหละได้ โอเค เนี่ย การเข้าโค้งซ้าย โค้งขวา การตอบสนองคันเร่งนะครับ ตัวพวงมาลัย เออ ใช้ได้มากๆ เอาล่ะ อยากรู้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สินกันต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่สินเนี่ยเป็นผู้ขับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอ๋จะนั่งแล้วก็ลองพูดคุยกัน เพราะว่าเราจับอาการของตัวรถได้แล้วว่าตัวรถเป็นยังไงแบบไหน และคุ้มค่าตัวแน่ๆ เพราะบอกเลยว่าค่าตัวของเขานะครับ เหมือนเดิมไม่ได้มีการแบบขึ้นราคาออกไป แต่การสิ่งที่เราได้มาการปรับจูนมันดีขึ้น และทำให้เราเห็นเลยว่า เฮ้ ทำไมถึงหลายคนถึงชอบซื้อ หรือหลายคนเนี่ยใช้เจ้าตัว Corolla Cross มากๆ แต่ใครที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ เอาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะอยากอยากได้แบบ feeling ที่เหมือน Cross ใหม่ แน่นอนกำลังอาจจะไม่ได้ประหยัดเพิ่มขึ้นเหมือน Cross ใหม่ แต่คุณสามารถหา feeling นี้ได้โดยการที่ไปเปลี่ยนล้อ หาล้อชุดนี้มาใช้ช่วยก็จะเห็นผลมากขึ้น ชุดช่วงล่างถ้าใครนะครับอยากใช้ในชุดช่วงล่างที่เป็นของตัว จี อาร์ นะครับ ก็สามารถสั่ง part ได้ ทุกอย่างสามารถสั่งซื้อได้หมดเลยนะครับ part จี อาร์ ก็สามารถได้นะครับ ตัวสปงสปริงต่างๆ เราก็สามารถที่จะมาใช้ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ถือว่าเฮ้ยดีงามนะครับ หรือใครอยากได้หน้าตานี้เปลี่ยนไฟนะครับสำหรับ จี อาร์ นะ ก็ไปเอาไฟรุ่นใหม่มาใส่ในตัวรุ่นเดิม เออ ก็ได้อีกนะครับ เอาล่ะ มันก็มีลูกเล่นให้เราสามารถที่จะเล่นได้หลากหลาย ก็แล้วแต่เพื่อนๆดูนะครับ พิจารณากันดูว่า เออ จะเอาไหม จะชอบแบบไหนนะครับสำหรับแบบนี้ในตัวสำหรับในการขับขี่ของ จี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สิงห์กันดีกว่าว่าพี่สิงห์มีความคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้นะครับ เพราะว่าจากตอนนี้ที่เราได้ลองขับมามีความรู้สึกว่าไม่แปลกทำไมคนดูคลิปรีวิวย่อยพรีวิวรถรุ่นใหม่แล้วดูกันเยอะขนาดนี้ในช่องของเล่าเรื่องรถ เอาล่ะไปคุยกับพี่สิงห์กันต่อดีกว่าครับ
โอ้โห นี่ตอนนี้เราอยู่ในตัว GR Sport นะครับ ก็อยากจะบอกว่าแอร์เย็นมาก ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเราลดอุณหภูมิ เราลดอุณหภูมิมาอีก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นสิ่งที่จะขับแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราลองขับตัว Premium Luxury มานะครับตอนนี้เราสลับรถมาลองขับตัว
ใช่ครับ
GR Sport กันนะครับ ข้อเปรียบ
บอกแบบนี้ก่อนพี่สินอย่าเพิ่ง ทุกคนอาจจะดูว่า เอ๊ะมันก็เหมือนกันนี่ แตกต่างกันตรงไหน
อ่ะก็ดีไซน์ภายนอกเนี่ย เรายังได้ชุดแต่ง GR Sport เหมือนตัวก่อนหน้า
อืม
Major Change อยู่นะครับ
ครับ
สิ่งที่แตกต่างเลยคือตัวไฟหน้าที่เป็นลักษณะคริสตัลสามมิตินะครับ แล้วก็มี
อืม
Sequential Light ที่เป็น
อืม
ไฟเลี้ยววิ่งนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากตัว
อ่า
GR Sport ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ตัวช่วงล่างที่ให้มาเนี่ยก็ยังเป็นตัวช่วงล่างที่ยัง carry มาจากตัวก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นเอ่อ Premium Luxury หรือว่าตัว
ครับ
Premium เนี่ย
อืม
คือตัว coil spring นะครับที่มีการใช้ coil spring อีก part หนึ่งนะครับที่มีความ
อา
firm มากกว่าตัว
อืม
ปกติของ Corolla Cross นะครับ
ครับ
แล้วก็โช้คอัพด้านหลังที่มีความหนืดมากกว่าตัว Premium หรือว่า Premium Luxury ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเรากาง
อืม
part ออกมาเลยเนี่ยทั้ง สี่ รุ่นย่อยเนี่ย
อืม
เราจะได้ part ที่ไม่เหมือนกันเลยสักรุ่นนะครับแปลกมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ยกเว้น
มีรายละเอียดที่แตกต่างกันในเรื่องของช่วงล่างนั่นเอง
ยกเว้น ยกเว้นอะไรรู้ไหม coil spring คู่หน้า ที่เหมือนกันทุกรุ่น
อ่า ครับก็คือแต่หลักๆเลยเอางี้คือเพื่อนๆไม่ต้องไปรู้หรอกว่ามันแตกต่างอะไรกันมากสินมาจะมาสรุป
อา
feeling ให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับว่า
ครับผม
feeling เนี่ยมันแตกต่างจากตัว Premium Luxury ยังไงบ้างนะครับ
อืม ๆ
คือเมื่อกี้เราคุยกับทางวิศวกรมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวโครงสร้างเนี่ยด้วยความที่เป็นหลังคากระจกนะครับจะมีการปรับในเรื่องของตัว jig ตัวยึด
อืม
ต่างๆเนี่ยให้มีความ firm มากขึ้น คราวนี้เนี่ยตัว
ก็
body อ่ะเราจะรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมันจะไปเป็นก้อนมากขึ้น
ครับ
rigidity ของตัวรถเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าตัว Premium Luxury นะครับ
อา
และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ด้วยการที่แบบว่าปรับช่วงล่างให้มัน firm มากกว่าตัว Premium Luxury แล้วเนี่ย
อืม
feeling ช่วงล่างเนี่ยใกล้เคียงกับตัวรถยุโรปเลย
อะฮะ อา
เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างเนี้ยเขาทำดีจริงๆนะครับ ด้วยความที่เป็นรถ
อือฮึ
เอส ยู วี ขับหน้าเนี่ยปกติเราจะเจอปัญหานะครับ ในกรณีที่เราขับเร่งความเร็วเร็วๆเนี่ย
อืม
หน้ามันจะยก
อา
เบรกแรงๆหน้ามันจะทิ่ม
อา
แต่ในตัว GR Sport เนี่ย
อะฮะ
ไม่เป็นเลย เมื่อกี้เราคิดว่าขับ
อา
Premium Luxury มาแล้วเนี่ย body คันนั้นดีแล้ว
ดีแล้วนะ เออ
ที เอ็น จี เอ ต่างๆดีแล้ว
อะฮะ
แต่ว่าพอมาขับ GR Sport มันดีกว่า
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย แม่งมันไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแบบ body มัน rigidity มันดี
ไม่น่าเชื่อ อะ ฮะ ๆ
แล้วเราก็เห็นผลจริงๆว่า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่ามันได้อีกอ่ะ
เพราะเอาจริง ๆ ตอนเนี้ยถ้าเทียบในตัวก่อนเปลี่ยนโฉมมาเนี่ย จริง ๆ อะ GR Sport มันก็ดีอยู่แล้ว ดีแตกต่างจากตัวเดิมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าพอด้วยเหตุผลที่เราไปถามกันมาก็เนี่ยนะ ไอ้ที่ให้หลังคากระจกมาเนี่ย
ใช่
มันต้องเลยต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้น
กลายเป็นว่าไงรู้ไหมครับ พอปรับช่วงล่างใหม่แล้วเนี่ยแล้วก็ตัวโครงสร้างแบบใหม่แล้วอะ
อา ครับ
หมายถึงว่าโครงสร้างที่มันมีความแข็งแรงมากกว่าตัวปกตินะใน
อืม
GR Sport เนี่ย
เนี่ย
เรารู้สึกว่าความ สั่นสะเทือนหรือว่า vibration เล็กๆน้อยๆที่เราได้รับในตัว Premium Luxury เนี่ย
อืม
พอมาใน GR Sport เนี่ยเก็บเงียบเลยนะครับ
เออ
พี่เอกสังเกตไหมว่าไม่มีแรงสั่นสะเทือนใต้ข้างล่างเลย
อือ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย
ๆ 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 ๆ
กลายเป็นว่าพอเรามาขับ GR Sport แล้วว่าโหเราชอบคันนี้มากกว่าตัว Premium Luxury อีก
แต่ถ้าเป็นคนนั่งนะ พี่เอ๋มีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ firm เมื่อกี้นี้ที่เราคุยกันก่อนหน้าเนี้ย พี่เอ๋มีความรู้สึกว่ารถอะมีความ
อืม
firm มากขึ้น
อืม
เมื่อกี้เนี้ยเรานั่งมาพี่เอ๋มีความรู้สึกว่าพี่เอ๋นั่งสบาย
อืม
คราวเนี้ยนั่งครับ
สบายกว่า
มันไม่เชิงสบายกว่าสิ
เป็น feel ไหนครับ
มัน feel แบบหนึบ ๆ อะ มันจะมีความรู้สึกแบบรถมันหนึบ
อ๋อ
ๆ เนี่ยเวลาผ่านร่อง เมื่อกี้เนี้ยมันพลิ้วไม่รู้สึก
เนี่ย เออ แต่สินขับและสินกลับชอบ feeling ของช่วงล่าง GR Sport มากกว่าตัว
อา
Premium Luxury รู้สึกว่าขับแล้ว response ของตัวรถนะครับ ช่วงล่างเนี่ยทำได้ดีกว่า
อืม
แล้วก็การเข้าโค้งเนี่ย ด้วยความที่พอปรับช่วงล่างใหม่
อืม
สินรู้สึกว่าช่วงล่างเขาทำงานได้คมกว่าด้วย
ก็ด้วยความเป็น จี อาร์ เพราะว่าเขาต้องการให้บุคลิกมันมีความสปอร์ตมากขึ้น ด้วยเหตุผลนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ ไม่เอาจริงๆ GR Sport เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ชื่อทางการตลาดของ
อืม
Toyota นะครับ
ครับ
เรามาลองขับทุกรุ่นแล้วของ GR Sport ไม่ว่าจะเป็น Fortuner GR Sport นะครับ
อืม
Corolla Altis GR Sport แล้วก็คันนี้นะครับ Corolla Cross GR Sport เนี่ย
อืม
จุดเด่นของ GR Sport ทุกรุ่นเลยเนี่ยคือตัวช่วงล่างที่มัน firm แล้วการเก็บอาการที่มันดีจริงๆ
อืม
อันนี้ confirm จริงๆนะครับ
อะฮะ อะฮะ
ใน Corolla Cross เนี่ยชัดมากๆ เพราะว่ามันเป็นรถสูง
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการปรับช่วงล่างเนี่ยมันก็เลยจะเห็นชัดมาก เพราะว่าสมมติว่าตัวปกติมันจะให้ตัวได้เยอะ
อืม อืม
โช้คอัพอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย
ใช่ๆช่วงยุบ
พอเป็น GR Sport เนี่ยพอตัวเล่นช่องช่องว่างตรง gap ต่างๆมันเล่นได้เยอะ
อืม
เราก็จะจับอาการได้ง่ายด้วย พอมัน firm ขึ้นเราก็เลยรู้ได้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยแม่ง firm ขึ้นจริง
ใช
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
่
ถือว่าเป็นจุดเด่นใน GR Sport เลย
เออก็
และฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็ยังมีมาให้ใช้อย่างครบถ้วนเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบสอง นิ้ว ที่เป็นหน้าจอ Fully Digital เหมือนในตัว Premium Luxury นะครับ ตัวหน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ที่มีฟังก์ชัน Apple CarPlay Android Auto แบบ
อืม
Wireless ไร้สายนะครับ แล้วก็บอกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แบบครบถ้วนนะครับ ก็มีมาให้ใช้พวกเราใช้กันเหมือนเดิมนะครับ รวมถึง Toyota Safety Sense ก็ใส่มาให้แบบเต็มระบบเหมือนในตัว Premium Luxury เลยนะครับ
อืมอืม
ในราคาที่สูงกว่าตัว Premium Luxury สักเล็กน้อยนะครับ
อืมเล็กน้อยแต่ก็คุ้มถ้าใครที่สนใจ
ใช่
แต่มันก็มีน่าน้อยใจอย่างหนึ่งนะ ขับ จี อาร์ สัญลักษณ์ จี อาร์ อยู่ไหนครับ
อ้าวอยู่ไหนครับ นี่ไงหัวหมอนเนี่ย
หัวหมอน
ใช่
แล้วก็ปุ่มกด
แล้วก็ปุ่ม start ครับ
สตาร์ต
แล้วก็มี
แต่พวงมาลัยเนี่ย จี อาร์ ไปไหน
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไปซื้อติดเองก็ได้
อืม
ตอนนี้ after market เขาก็มีให้เราเล่นกันอยู่แล้วครับ
<laughs> นะฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ
อา อา เล็กน้อยใช่ไหม?
เรามองข้ามได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่ตัวช่วงล่างที่เราขับแล้วรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเหนื่อยล้าน้อยลงจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดเราขับทางไกลแล้วก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ในความเร็วสูงเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ
อะฮะ
รวมถึงถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปนั่งเบาะหลังจากตัว Premium Luxury เนี่ยเราคิดว่าเบาะหลังอันนั้นเนี่ยนั่งดีอยู่แล้วนะครับ
อา เออ
พอมาใน GR Sport เนี่ยมันก็จะนั่งดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่โคลงตัวเลยนั่นเอง
ไหนที่ เดี๋ยวพี่เอ๋ยังไม่เคยไปนั่ง เดี๋ยวพี่เอ๋จะไปนั่งคันนี้นะให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงว่าหลังจากที่เราไปนั่งในคลิปที่แล้วที่เป็นในตัว
อ๋อ อ่า
Premium Luxury โอ้มันดูสบายมาก แล้วพอมาเป็นช่วงล่างที่เป็นของ จี อาร์ เนี่ยจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ถ้าพี่เอ๋ย้อนถาม ฟีลลิ่งที่พี่สินเคยได้ลอง จี อาร์ มาแล้วในตัว Corolla Cross กับตอนนี้ที่ถูกเปลี่ยนไป
เหมือนเดิม ไม่ต่าง
เหมือนเดิมอืม
ใช่ไม่ต่าง แล้วก็ เสริมนิดนึง
ครับผม
ในเรื่องของ powertrain เรายังได้เป็น powertrain ตัวเดิมอยู่นะครับ หนึ่งจุดแปด
อาๆ
ลิตร ไฮบริด
ๆ ๆ ๆ
แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ แต่ว่าก็มีการปรับจูน อย่างที่บอกตอนต้นในคลิปที่แล้วด้วยนะพี่สินนะว่า
<coughs>
มันก็มีเรื่องของจูนเรื่องของตัวคอยล์จุดระเบิด ใช่ไหม
อ๋อ เมื่อกี้ที่เราคุยกับทางวิศวกรมาอาจารย์บอกว่า
อา ใช่ในเรื่องของมอเตอร์
อ่ะเรื่องซอฟต์แวร์ครับผมอ่ะสินสินย้ำให้เรื่องซอฟต์แวร์นะครับ
อืม
ที่มีการปรับซอฟต์แวร์ให้มีความเสถียรมากขึ้น
อืม
สัมพันธ์ไปกับตัวมอเตอร์ที่เปลี่ยนไป
ครับ
คราวนี้เนี่ยอัตราเร่งเนี่ยเมื่อเราลองขับแล้วอาจจะสัมผัสไม่ได้นะครับว่าอัตราเร่งเขาดีขึ้น
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้เลยเนี่ยคือความประหยัดน้ำมันที่มันทำได้ดีขึ้นจริงๆ
อืม
จากสมมติว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะขับมาได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้าโลลิตร
อะฮะๆ
ก็เป็น สิบ ปลายๆเนอะแต่รอบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้อยู่ที่
ครับ เออ
ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็สัมผัสได้เลยจริงๆว่าการปรับจูนต่างๆ ไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับแต่ว่าไปโฟกัสในเรื่องของความประหยัดน้ำมันมากกว่านั่นเองนะครับ
อืม ๆ
อันนี้ทางวิศวกรบอกมานะครับ
อะฮะ
รวมถึงเบรกนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปรับแรงดันน้ำมันเบรกเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ตัว
อืม ๆ
pedal feel ให้มันรู้สึก firm ขึ้นเท่านั้น แต่ระยะเบรกก็สั้นลงด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างจากตัวก่อน
อืม
Minor Change นะครับ ใครที่ซื้อรถยนต์ Corolla Cross ณ เวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะ แล้วก็สามารถเข้าไปทดสอบทดลองรถยนต์ Corolla Cross ทุกรุ่นได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Toyota ทุกที่แล้วนะแล้วก็ตอนนี้ทาง
โชว์รูม นะ
Toyota บอกมานะครับว่าพร้อมส่งมอบแล้วด้วยนะครับใครที่ซื้อตอนนี้ก็รอรับรถได้เลย
เออ นะครับ ก็ดูแล้วก็นะ ใครที่อยากได้ความคุ้มค่าขึ้นมานะครับ
สินขอเสริมนิดนึงสิ
ว่า
โตโยต้าเขาบอกมานะครับว่าซื้อ Corolla Cross ตอนนี้เนี่ยเขามีดีลส่วนดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ของ
ฮะ
Toyota นะครับมีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ้าว
สำหรับลูกค้าเก่านะครับมีดอกเบี้ยพิเศษมากกว่านั้นอีกนะครับ
อา
หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว
พร้อมกับประกันภัยรถยนต์ พี เอช วาย ดี ชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีด้วย
โอ้โฮ
อันนี้ Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยมีให้กับลูกค้าทุกคนเลย ถือว่าใจปล้ำมากๆเลยนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮโอ้
ใครที่ซื้อ Corolla Cross ตอนนี้เนี่ยได้ทั้งตัวรถที่มีออปชันที่ครบครันอย่างเดียวไม่พอนะครับ
ครับ อืม
เรื่อง Financial ต่างๆเนี่ย Toyota ก็ไม่มองข้ามนะครับสามารถ
อืม
ให้ offer ให้กับลูกค้าได้แบบคุ้มค่าด้วยเหมือนกันนะครับ รวมถึงตัวหน้าจอเนี้ยรู้ไหมว่าเขาสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน T-Connect ได้ด้วยนะครับเป็นระบบ Telematics ในตัวด้วย
อา
แล้วทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเข้าไปใช้บริการในศูนย์บริการ ทุกคนจะได้สะสม point ของ The One ด้วย
อืม
นี่ อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษ
T-Connect เมียตามไม่ได้ใช่ไหม?
นอกเหนือ อะไรนะ
<laughs> T-Connect นี่เมียตามไม่ได้ใช่ไหม
เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
คือจริงๆแล้วโชว์มันโชว์
เออ
location ได้
เออ
อ่าก็คือใครที่ใช้รถตอนนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับในเรื่องของตัวในเรื่องของตัว
ไม่ต้องกลัวรถหายอ่ะ
Product นะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่าย
อืม ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็ค่าอะไหล่ต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ลูกค้าโตโยต้าที่ใช้งานกันอยู่แล้วเนี่ยก็มั่นใจในเรื่องของโครงสร้างอะไหล่ที่เพียบพร้อม
อืม
ในประเทศเนอะที่มีเครือข่ายอะไหล่เนี่ยทั่วถึงจริงๆนะครับแล้วก็ราคาอะไหล่เนี่ยจับต้องได้ง่ายด้วยอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของโตโยต้าเลยนะครับ
อืม อ่าฮะ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
และเราก็เข้ามาอยู่ในเบาะแถวที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ารุ่นรถเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูแล้วเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะภายในจริงๆ ถ้าดูแบบนี้นะ แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เราอยู่ในตัวรุ่น New Corolla Cross GR Sport นั่นเองครับ แต่ความที่ไม่เหมือนและความต่างกันนั่นคือในเรื่องของระบบช่วงล่างครับ ที่จะมีความแตกต่าง เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองนั่งกันดูนะครับ ว่าเป็นไง แต่คงไม่พูดถึงในเรื่องของการปรับเบาะแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีคลิปที่แล้วที่ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับในการนั่งของในตัวของ New Corolla Cross ในตัวของ Premium Luxury นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนิดนึงนะครับอขออนุญาตมีที่เท้าแขนเข้ามานะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมันมีออปชันแบบนี้นะฮะ คราวนี้จุดแตกต่างเนี่ยที่ความรู้สึกที่นั่งได้นะ และจับอาการณตอนนี้นะครับ ความแตกต่างเรารู้อยู่แล้วว่าการเซ็ตช่วงล่างนี้เหมือนในตัวรุ่นก่อนหน้าโช้คสปริงเหมือนกัน แต่ถ้าไปเทียบกับคลิปที่แล้วที่เรานั่งอยู่ในตัว Premium Luxury แน่นอนครับ ตัวโช้คต่างกัน สปริงต่างกันนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนและตอนที่เรามานั่งอยู่แบบนี้ครับ มันจะมีความดู firm ๆนิดนึง bumpy ต่างๆ ที่เราวิ่งผ่านแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มันรู้สึกได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าการเข้าโค้งการให้ตัวนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาใหม่ นั่นคือพอเราข้างบนหลังคาเป็นกระจกแบบนี้นะครับ ความแข็งแรงของโครงสร้างมันมากขึ้นกว่าเดิมครับ มันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมัน roll น้อยลง ถ้าจะเอาจริงๆ มันไปมันก็ไปเป็นก้อนครับ มันไม่ได้มีการบิดตัวให้ตัวด้านบนเหมือนในตัว Premium Luxury ที่ อ๋อ จริงๆ Premium Luxury เหมือนกันสิ เพราะว่ามันเป็นตัวกระจกแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงโครงสร้างตัวรถเข้าไปนะครับ คราวนี้ในการขับขี่ครับ ความแตกต่างจะเป็นยังไง นี่ครับ ตอนนี้เรานั่งการสั่นสะเทือน ตอนนี้เราวิ่งผ่านสีที่ตีอยู่บนถนนเนี่ย รู้สึกเข้ามาได้นะครับความ
ไม่แต่เขาเขาเขาทำได้ดีกว่านะพี่เห็น
ฮะ
เขาทำได้ดีกว่า Luxury เลยเบาะหลังเนอะ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะ อันนี้ แต่ว่าอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะพี่สินนะ
อืม
ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบ firm ๆชอบความเร็วนะครับ การขับรถที่มันมีความแบบ หนึบๆนะครับ แบบนี้ก็จะมีความชอบ แต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าชอบความนุ่มนวลนั่งไปเรื่อยๆชิลๆเดี๋ยวเราดูเนี่ยตอนนี้เออแตกต่างเลย รู้สึกได้ตอนที่พี่สิงห์เร่งเครื่องขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้นี้ตอนที่เรานั่งในตัวคลิปที่แล้ว Premium Luxury เร่งปุ๊บพี่เอ๋รู้สึกว่าพี่เอ๋ต้องหงายหลังอ่ะ
เนี่ย
มันมีแรงแบบด้านหลังมา ตอนนี้พี่สิงห์กำลังแกล้งนะครับ โยกซ้ายโยกขวา
ได้สัมผัสได้ว่า
ให้รู้
มันมันมันไปมันเป็นก้อนจริงนะ
ใช่ใช่ใช่ มันไม่มีการโค้งเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าขับแบบนี้แล้วนะครับ ขออนุญาตรัด belt ครับ รัด belt รัด belt แต่ความกว้างต่างหากแอร์หลังที่มีมาให้ legroom headroom เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ มันก็คืบหนึ่งอยู่ดี ด้านหน้าก็คืบหนึ่งอยู่ดีนะครับ ไม่แตกต่างเลย เพราะว่าการออกแบบมันเหมือนกันภายในแทบจะเหมือนกันยกเว้นหัวหมอนด้านหน้าที่จะมีความปักว่าเป็น จี อาร์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็โลโก้ จี อาร์ ที่มีมาตามบางจุดนะที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่การนั่งหลัง อ่า นี่ พี่สิงห์อยากจะทำอะไรทำเลยครับ นี่ครับ ดูโยกนี่ ดูโยก โยกซ้ายโยกขวา นะฮะ ออกตัวที่ออกตัวแรงๆเนี่ย กดแรง
เขานุ่มนะเนี่ยออกตัวได้เท่านี้
ๆนี่ ใช่ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้คือ
มัน firm จริง
ไม่หน้ามันไม่ลอย
อืม
เมื่อกี้นี้ตอนที่เราอยู่ในตัวคลิปที่แล้วถ้าเกิดใครย้อนดูนะ จังหวะที่พี่สิทธิ์เร่งอ่ะ มันจะมีจังหวะบางจังหวะที่หน้ามันลอย
อืม
เออ เนื่องจากว่าโอเค แรงกดพอเรากดไปปุ๊บเนี่ย มันจะยกตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ แรงกดไปอยู่ที่ล้อหลัง แต่ครั้งนี้ข้างหลังเนี่ยพอเขาเป็นเซตแบบ จี อาร์ เนี่ย โช้คนะครับ setting อีกแบบหนึ่งสปริงที่ให้ค่าค่าเทมากขึ้น แม่งไม่ยุบตัวเลยอ่ะ
มัน firm จริงๆเลยนะ
มัน firm มัน firm มัน firm
ไม่แล้วมันไม่ใช่ firm อย่างนั้นคือมัน stable มาก
อ่า
คือช่วงล่างอ่ะรู้สึกเลยว่าความความ rigid เนี่ยมันมันมีจริงๆแล้วก็
อืม
ความ stable ของตัวรถเนี่ยคือเวลาเราเข้าโค้งแล้วว่าตัวรถเนี่ยมันไม่มีการยุบตัวเลยมันไปกับถนนเขาเรียกว่า
อ่าอ่า เนี่ยเนี่ย
รถกับถนนเนี่ยเวลาเราโค้งเนี่ยเขาเขาขนานกับถนนเลยจริงๆ
โค้งนะโค้งนะ จัดเลย อืม
ถือว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาได้ Amazing มากเลยนะเรารู้สึกว่าขับแล้วเรารู้สึกประหลาดใจเลยพอเราขับ
อ่าฮะ
Premium Luxury มาคันนั้นว่าเอ้ยนุ่มดีนะสบายดีนะแต่พอมาในคันนี้ปุ๊บเอ้ยมัน firm ว่ะ
มันก็นะ
แล้วพอมัน firm เสร็จปุ๊บอะเราจะรู้สึกไม่มีอาการเหนื่อยล้าในการโดยสารเลย
อ่า อ่า อื
แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาก็ทำออกมาได้กระชับด้วยนะครับ
ม อืมอืม
จูนพวงมาลัยมาดีมากรอบนี้
อืม เจ้าตัว New Corolla Cross จี อาร์ Sport เป็นแบบไหนนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ การขับขี่นะครับ ความนั่ง เออ มันไปด้วยกันได้อะมันรู้สึกไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแยกกันไปนะครับ ไม่ได้แข็งเกินไป แล้วก็ไม่ได้นุ่มไป ใครอยากเอามันๆนะครับ แนะนำ แต่ตอนนี้นี่ โอ้โห ขับเป็นขับดีเลยอ่ะ ได้ถ่ายออกกล้องอ่ะ
อืม
นะฮะอ่าถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับคอมเมนต์ในตัวในรุ่น GR Sport ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีช่องพี่ศิลป์อีกหนึ่งช่องนะครับ ไปดูในช่องพี่ศิลป์ด้วยว่าพี่ศิลป์พูดยังไงเกี่ยวยังไงกับในตัวรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ในตัว GR Sport คันนี้เป็นแบบไหน นี่เดี๋ยวดูคอสะพานดิ
โอ้โห
มันตึบๆเลยนะ
firm มากเลย
มันตึบๆเลยนะ
มันไม่ใช่กระด้างนะครับ แต่ว่า
เออมันไม่ได้กระด้าง
มันมัน stable ขึ้น
อืม
ไม่อยากจะพูดว่ากระด้างเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่ารถมันกระด้างขึ้นแต่จริงๆแล้วรถไม่ได้กระด้างเลยนะฮะแต่ว่า
มันไม่ได้แข็งแบบในยะแบบว่ารถแข็งเป็นกระดาน
รถ ไม่ไม่ใช่แข่งอย่างนั้นคืออย่าพูดว่ากระด้างเรียกว่าความเสถียรภาพในการโดยสารเนี่ยมันดีกว่า
อ่า มันยังมี อืม อืม
เรียกอย่างนี้ดีกว่า
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานั่งหลังดูนะครับ นั่งสบายมากขึ้นนะเอาง่าย
พี่เอ๋ไปลองนั่งที่ฝากระโปรงท้ายหน่อยฮะ
ๆข้างหลังนี่แหละครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่สินขอสักความเร็วประมาณสักร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ เรายังอยู่เราวิ่งอยู่ในซอยถนนเลนสวนนะความเร็วตอนนี้ที่เราใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะครับ
แปดสิบแปดสิบ
แปดสิบเหรอ
ใช่
อ๋อ เนี่ยลดตัวเลขแล้วเราอ่ะ
ไม่ลด
เออ
แปดสิบจริง
แต่ว่าถนนเส้นนี้มันก็สามารถที่เราเรียนรู้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีโค้งซ้ายโค้งขวาให้เห็นนะครับ การโยนตัวของตัวรถมันจะแสดงออกได้ง่ายเหมือนกันครับแต่ดูดิ มันมันจะนิ่งมากอ่ะ แล้วก็มันไม่ยุบตัวครับ มันไม่ได้ยุบตัวเข้าโค้งนะ ถ้าเกิดจะถ้าเกิดใน Premium Luxury พี่เห็นว่ามันจะให้ตัวมากกว่านี้นะครับ
ๆเออคันนี้ขับดีจริง
อืม ชอบแล้วดิ
ต้องขอบคุณพี่พี่ไปที่สนับสนุนเรา
เออ นะครับ ก็เราได้มีโอกาสสลับรถง่ายมากนะ
<laughs>
คือถ้าแต่ก่อนไม่งั้นเราต้องขับคันนี้คันเดียวตลอดนี่เราได้มีโอกาสได้สลับเราก็จะได้รู้แล้วโอ้รถให้แม่งแตกต่างกันว่ะ
เออ เออใช่ ใช่
เนี่ย เห็นผลเห็นผลน้ำหนักเบรก
ทดสอบระยะเบรกครับ
นี่
เป็นไง firm ไหมพี่
โอเคนะ
อืม
แต่พี่เอ๋ไม่ชอบในเรื่องของตอนใช้ระบบ Adaptive Cruise อะพี่เอ๋มีความรู้สึกว่าเขาเบรกหนักไปหน่อย
อ๋อ
อันนั้นอะคือให้ให้เขาเป็น Adaptive Cruise Control
พี่เอ๋มาเร็วหรือเปล่าพี่เอ๋มาเร็วหรือเปล่า
แล้วมันมีในเรื่องของ Stop and Go ด้วยนะ เนี่ย
อืม
สามารถที่จะเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งได้ แล้วก็ออกตัวได้นะครับ
อืม อ่ะไปคลิปครับ
นะครับ อ่ะ โอเคครับ พี่สินบอกให้ปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายกันอีกทีนึงนะครับ ว่าราคาค่าตัวของเขาเป็นยังไง เอาล่ะ ไปละ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
เอาครับหลังจากที่เราได้ไปลองขับขี่กันมานะครับ มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าการขับขี่ดูจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนั่นเองด้วยจากตัวโครงสร้างที่มันมีความแข็งแรงมากขึ้น โดยโครงสร้างของตัวกระจก Panoramic Glass Roof เนี่ยมันมีการยึดจิกนะครับ ตัวรถมันก็จะไปด้วยกันเป็นก้อนๆนะครับ มันก็จะให้ตัวได้ดีขึ้นไม่ได้ย้วยนะครับ และการขับขี่อย่างที่เราเห็นนะครับ ชุดช่วงล่างยังเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆจะถามว่าเอ๊ะชุดช่วงล่างแตกต่างจากเดิมไหม ไม่นะครับ ยังเหมือนเดิมใน GR Sport รุ่นเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะชอบใจกันนะครับ และที่สำคัญครับ ราคาในรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับ ราคาเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆ เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยได้อะไรที่มันมากขึ้นนั่นเอง แต่ราคายังจ่ายเท่าเดิมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างมานะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง และขอบคุณพี่สินด้วยที่มาแลกเปลี่ยนนะครับและขับให้เรานั่งนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าการนั่งหลังคันนี้นะครับจะแตกต่างจากตอนที่เรานั่งในตัว premium luxury ที่มีความนุ่มนวลอ่านั่นเป็นอีกจุดประเด็นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าพี่เอ๋จะพาเพื่อนๆครับไปลองขับรถรุ่นไหนยังไงก็ติดตามกันด้วยวันนี้ต้องไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ